Hey.
Hey dude, what's up, man?
ฮะ วัดเสมียนเหรอ วัดเสมียนอยู่กรุงเทพลูก
ถามว่าสบายดีไหมโอ้แค่นี้ก็ไม่เข้าใจ
โอ้หยอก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  I'm fine. Oh, look at your car. It looks nice. Yeah, but I'm sorry to say that mine is nicer than yours.
อืม
Oh, look, look, look. Oh.
Ooh, wow, that's amazingly fantastic.
Yeah, it is the most fantastic car I have ever seen.
You're right.
My car is as fantastic as yours.
ประโยคนี้เป็นการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ขั้นเท่ากัน หรือที่เรียกว่า positive degree ค่ะ โดยเราจะวาง as ไว้หน้าและหลังคำคุณศัพท์ค่ะ
It looks nice, but mine is nicer than yours.
ประโยคดังกล่าวเป็นการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ขั้นกว่า หรือที่เรียกว่า comparative degree โดยเราจะวาง more หรือเติม er ไว้หลังคำ adjective ค่ะ
และเราต้องมีคำว่า than ต่อท้าย adjective ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
และอีกประโยคนึงค่ะ It is the most fantastic car I have ever seen.
ประโยคนี้เป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด หรือที่เรียกว่า superlative degree โดยเราจะวาง the most หรือเติม est หลังคำที่หนึ่งพยางค์หรือสองพยางค์ค่ะ จบแล้วค่ะ การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ทั้งสามขั้นค่ะ
ซึ่งก็มี positive degree ขั้นเท่ากัน comparative degree ขั้นกว่า และ superlative degree ขั้นสูงสุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับพวกเราสองคน บาย